มึงไงแต่ลูกมึงไงถ้าเป็นเด็กดีเด็กเรียนไปเที่ยวผับทำไม ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ถ้าหากว่าเด็กดีเด็กเรียนเนี่ยเขาไม่ไปเที่ยวผับเพราะว่าผับมันเป็นที่อโคจรไอ้สมรักมึงก็เสือกเมา แล้วเสร็จแล้วบอกว่าต้องไปร้องชาดาร้องทำไมมันเป็นเพียงไอ้ขี้เมาคนหนึ่งไม่ใช่เป็นพวกมาเฟียชาดาอนุทินเขาตั้งมาให้มาปราบมาเฟียไม่ได้ให้มาปราบขี้เมาช่างหัวมันสมรักไม่ได้ไปฆ่าใครพูดภาษาชาวบ้านก็คือเอาไปถู แล้วมันก็หลั่งอันนี้แม่พูดจริงๆน้ำอสุจิมันก็หลั่งอย่าดัดจริตเพราะนี่โลกมันยุค 5G 6G ไปแล้วเด็กมันเสพโซเชียลในมือถือจนมันรู้ทุกอย่างเด็กเดี๋ยวนี้ 12 ก็มีเพศสัมพันธ์มีการล่าแต้มด้วยว่าเอ้ยวันนี้กูไปล่าแต้มคนนึงคนนี้มาโอ้กูมีคนที่เท่าไหร่เท่าไหร่นั่นคือการโชว์ล่าแต้มละ
รู้จริง
โอ้โห
เพราะว่าแม่คลุกคลีกับเยาวชน
ไม่กล้าคิดภาพตามที่แม่ให้สัมภาษณ์
<laughs> โอ้แล้วแม่ก็พูดซะเห็นภาพเลยนะคะ
แล้วฮะ
แม่บอกว่าในฐานะนักกฎหมายถามกันคือจะไปช่วยอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะแต่ว่าคุณสมรักเขาฆ่าคนตายเหรอมันต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอกันเพราะว่าคุณชาดากับคุณอนุทินเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ปราบผู้มีอิทธิพลคุณสมรักก็เป็นแค่คนเมาแล้วหงีคนนึงเท่านั้นเองอ่ะคุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้มันจะลุกลามบานปลายเดือดร้อนไปยังสถานบันเทิงที่เที่ยวต้องถูกสั่งปิดมีคนตกงานเพราะว่าเยาวชนคนนี้คนเดียวแม่ลีน่าบอกนะคะว่าถ้าใครจะมาพูดว่าเด็กดีดูพฤติกรรมด้วย